สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Samkok New Force กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันสักนิดนึงนะครับสำหรับสยบฟ้าโกลาหลนะซึ่งในวันที่1ที่2เนี่ยก็จะเป็นการเปิด ตุ่มขุนพลนะครับขุนพลดังนะครับแล้วก็ค่ายเนาะแต่ว่าในส่วนของวันที่3ที่4นะครับก็จะเป็นในส่วนของปลานั่นเองนะก็ในการเปิดปลานะในการรวบรวมปลาในการสั่นพ้องปลานะครับเรามาดูในส่วนของการเปิดปลากันก่อนนะครับการเปิดปลานั้นนะฮะเราก็เปิดถึงนะสูงสุดนะถึงโอ้โหเยอะมากเลยนะฮะประมาณโอ้โห120นะผมคิดว่าน้อยคนนักนะครับที่จะมีในส่วนของสุ่มปลาถึงขนาดนี้นะของผมเองก็มีแค่หลักร้อยนะไม่เยอะนะครับแต่ว่าที่ผมได้แต้มเยอะนะจากวันเมื่อวานนี้นะครับเราได้685เนาะแต่ที่เห็นผมมา 1,460 เนี่ยผมได้จากการรวบรวมปลานะครับในส่วนตรงนี้เลย นะครับนี่รวบรวมปลามานะครับ อันนี้คือรวบรวมปลาผมรวบรวมมาครบหมดแล้วนะครับแต่ว่าสันพ้องสมุดภาพเนี่ยนะครับก็ขาดอยู่ 2ชั้นเนาะ2เซตด้วยกันนะไม่ใช่2ชั้น2เซตด้วยกันนะครับอันนี้ผมก็ได้ยากนะ <laughs> แต่ก็ได้แต้มมาแบบได้เลยนะกดได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตกปลาชายทะเลเนี่ยนะครับต้องมาดูวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งผมก็ยังมีความหวังอยู่เล็กๆนะฮะว่ากิจกรรมเนี่ยดองของนะครับมันจะกลับมา หรือเปล่านะฮะก็รออีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้นะถ้าไม่มาเนี่ยนะครับยังไงเราก็ต้อง ใช้จ่ายในส่วนของการสุ่มอันนี้ไปนะ นะครับก็สำหรับสถานการณ์เขตลบนะคุณเลียแตนนะฮะเขาได้เยอะที่สุดนะก็คือถ้าที่ผมดูนะ ในเซิร์ฟ เขตลบที่ S54 ถึง6ถึง36นะถึง36นี้นะก็คือผมสูงสุดก็คือ684นะแต่ในเขตลบ S31 ถึง S17 นะนี่นะฮะก็คือเขาได้มากที่สุดนะคือ733นะเยอะนะคือนะครับเขาต้องดองมานะแต่ผมก็ยังกักๆอยู่นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากลัวว่าในส่วนของการดองของประจำเดือนนะที่มันมาไปปลายเดือนเนี่ยมันจะยังมาอยู่นะผมก็เลยกักในส่วนของการเปิดตัวละครค่ายไว้นะแต่ไม่เป็นไรครับถ้าหากมันได้มาจริงๆนะครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่นะ นะครับสำหรับอันดับนะตอนนี้นะครับเขตลบของผมนะ ระหว่าง S4 S54 ถึง S36 นะก็ยังคงอันดับที่1อยู่นะครับนะ ในรอบนี้นะ รอบก่อนนี่คือ 15,000 16,000 17,000 มั้งนะครับตัดไปเนี่ยรอบนี้ก็ยังเป็นที่1อยู่นะครับแล้วก็รองลงมานะครับเขตลบที่31ถึง S17 นะครับโอ้นะครับก็ตามมาแต่เซิร์ฟของผมเนี่ยห่างนะห่างอยู่นะครับแล้วก็อันดับที่3นะครับก็เป็นเขตลบ A S12 ถึง S1 นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับอยู่ที่เขตลบ D นะครับ S73 ถึง S60 นะครับ อันดับส่วนตัวของผมตอนนี้ก็คือ 1,460 ก็ยังคงเป็นที่1อยู่นั่นเองนะครับ สุดท้ายอันนี้นะครับวันที่5ที่6นี้ก็จะเป็นในส่วนของสัตว์เทพเนาะ สัตว์เทพนะครับแล้วสุดท้ายบทสุดท้ายโกลาหลเนี่ยผมคิดว่าไออันสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะเป็นการ PVP PVP ต่อสู้กันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมเดาถูกหรือเปล่า นะครับก็สำหรับในส่วนตรงนี้ก็ บอกเลยนะครับก็ยังคงเป็นที่1อยู่แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดอีกทีนึงวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะตอนนี้ผมมีอยู่100กว่าๆนะ100กว่าๆนะก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสัก40หรือ30หรือ50เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ โอเคก็ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปนะครับผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าในส่วนของเงาลวงใกล้ละ นะครับการันตีแน่ๆนะฮะนี่นะครับก็ยังคงหวังอยู่นะครับว่าจะได้ในส่วนของ แปรงผลึกแปรงไร้เทียมทานสีเขียวๆนี่นะแต่โอกาสเนี่ยนะบอกได้เลยนะน้อยมากๆนะมัน 0.26 นะใครที่ได้ไปนี่คือโชคดีมากๆเลยนะแต่ผมยังไม่ได้เลยนะไอหินเขียวอันนี้นะอยากจะได้เหมือนกันนะเพื่อแลกในส่วนของ ตัวละครทุลีมอซุนเช็คเนาะ มันได้ยากนะ นะครับก็ได้ฟรีรายวันมานะครับ2อันเนาะแต่ว่าเราจะได้1อันเนี่ยนะครับเราต้องทำกิจกรรมในส่วนของพันรูปรวม1นะก็คล้ายๆกิจกรรมในส่วนของการเปิดปลานะฮะเราก็กดไปเรื่อยนะครับเราถึง500แล้วก็พอนั่นเองเนาะนี่เราก็กดไปเรื่อยนะสบายๆนะเราเคยเล่นมาแล้วนะฮะกิจกรรมพวกนี้ นะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ นี่ครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็ไม่ต้องหวังแบบคะแนนเยอะๆหรอกนะครับหวังแค่แบบให้500พอนะครับไม่ต้องหวังอะไรเยอะนะครับ พอ500เสร็จปุ๊บผมก็ยกเลิกเลยนะครับไม่ได้แข่งกับใครนะแข่งกับตัวเองนะครับอันนี้ นี่เรื่อยๆนะ เนี่ยครับใช้เวลาไม่นาน <laughs> นะครับใช้เวลาไม่นานเราก็จะได้ มานะครับ พอได้500ก็พอแล้วนะครับ มันสุดแค่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าอยากเล่นเพลินก็เล่นกันไปนะ นี่ก็ได้มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ป้ายนี้ผมซื้อไว้นะฮะ มาดูมาลุ้นกันนี่นะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะฮะ เอาละฮะ ก็การันตีแน่ๆนะครับนะ มันลุ้นกันนิดนึงนะครับว่าแปลงร่างหมื่นเทพการันตีในครั้งนี้จะเป็นสีแดงนะครับ สีลุ้งหรือสีเขียวนะ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะว่าต้องเป็นสีเขียวนะ มาดูกันนะ สีแดงนะฮะ นะครับ สีแดงนะครับ ก็ รอกันไปใหม่การันตีหน้านะ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ